สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับทรายบ้านครีมอีกแล้วนะคะ นึกถึงผิวนึกถึงทรายบ้านครีมค่ะ วันนี้นะคะจะมาให้เทคนิคสำคัญนะคะ เก้า วิธีในการเลือกมอยเจอไรเซอร์ที่ใช้คู่กับ Retinol A นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะหน้าผิวดูเด็กขึ้น อยากที่จะหน้าผิวดูสวยขึ้นนะคะหนึ่ง choice ที่คนจะนึกถึงเลยคือการใช้ Retinol A นั่นเองนะคะ คราวนี้หลังจากที่เราใช้ Retinol A แล้วนะคะ เราควรที่จะต้องเลือกครีมหรือว่าเลือกมอยเจอไรเซอร์ยังไงที่จะส่งเสริมทำให้ Retinol A เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นทำให้ผิวของเราตอบรับได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้เราเลือกมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นสูตรไม่ก่อให้เกิดสิวได้ง่ายนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราใช้ Retinol A ค่ะ จะทำให้ผิวของเราแห้งลงนิดนึง drop ลงนิดนึงนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยถ้าไปใช้ Retinol A ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงๆ ก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองขึ้นได้นะคะ นี่อันนี้คือผลเอฟเฟกต์จากการใช้ Retinol A นะคะ ดังนั้นค่ะต้องเลือกใช้มอยเจอไรเซอร์ด้วยทีนี้มอยเจอไรเซอร์ที่เรามาเลือกใช้ต้องเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ไม่ก่อให้เกิดสิวได้ง่ายนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้เราใช้แล้วหน้าเราชุ่มชื้น หน้าเราดูเด้งแล้วก็ดูสมดุลด้วยค่ะ อันที่สองค่ะ เวลาที่เราเลือกมอยเจอไรเซอร์ที่ใช้คู่กับ Retinol A ต้องเน้นส่วนผสมที่ส่งเสริมในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้น ไม่ว่าจะเป็นตัว hyaluronic acid นะคะ หรือ ceramide ก็ได้ หรือว่าเป็นกลุ่มของกลีเซอรีนก็ได้ เพราะว่ากลุ่มเหล่านี้ค่ะมันจะดึงความชุ่มชื้นจาก environment หรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างของเราค่ะ แล้วดึงความชื้นเหล่านั้นมาเสริมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรา สาม ค่ะ ต้องเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ปราศจากน้ำหอมค่ะ ในน้ำหอมนะคะมันมีส่วนผสมหนึ่งนะคะที่มาควบคู่กับน้ำหอมเลยคือแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ บางคนนะคะที่ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็อาจจะแพ้แอลกอฮอล์ที่อยู่ในน้ำหอมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ Retinol A ใช้แล้วจะทำให้ผิวเราแห้ง ถ้าเราไปใช้ส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ที่มีน้ำหอมอีกนะคะ นี่ก็แห้ง แอลกอฮอล์ก็เกิดการแพ้ระคายเคืองได้ง่าย ก็อาจจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ทำให้เราแพ้ได้นะคะ ฉะนั้นมอยเจอไรเซอร์ที่เราต้องใช้ปราศจากน้ำหอมดีที่สุดค่ะ ข้อที่สี่ค่ะมอยเจอไรเซอร์นะคะให้เราดู texture ที่มีความหลากหลาย มีลักษณะเนื้อครีม แล้วก็ที่สำคัญต้องทาแล้วก็สบายผิวด้วยนะคะ ข้อ ห้า ค่ะ เลือกมอยเจอไรเซอร์สำหรับทาตอนกลางคืนนะคะไซบอกเลยนะคะว่าจำเป็นมากๆ โดยเฉพาะการที่เราต้องทา Retinol A เนี่ยตอนกลางคืนด้วย คุณสมบัติของ Retinol A จะช่วยในเรื่องของการ peeling ช่วยในเรื่องของ whitening ช่วยในเรื่องของ anti aging ฉะนั้นเนี่ย Retinol A เนี่ยมันเป็นยาแรงเนาะ ดังนั้นนะคะเราต้องเลือกมอยเจอไรเซอร์ที่ฟื้นฟูตอนคืนพลาดไม่ได้เลยนะ ทา Retinol A ก็ต้องทามอยเจอไรเซอร์ตอนกลางคืนด้วยค่ะ ข้อที่ หก ค่ะสำหรับคนที่มีผิวแห้งมากๆนะคะ ลองมอยเจอไรเซอร์ในลักษณะ occlusive ค่ะ ลักษณะแบบนี้คือพอทาแล้วมันจะเคลือบกับผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ shea butter หรือว่าปิโตรทัมหรือปิโตรเลียมเจลค่ะ เพราะลักษณะนี้มันจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นกับผิวได้ยาวนานมากขึ้นค่ะ เจ็ด ค่ะ พยายามเลือกมอยเจอไรเซอร์ที่มีส่วนผสมในเรื่องของการต้านการอักเสบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะโลเวราเซรามายต่างๆ จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย แล้วก็ลดการระคายเคืองการอักเสบของผิวได้เป็นอย่างดีค่ะ แปด ค่ะ หลีกเลี่ยงส่วนผสมที่รุนแรงไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำมันหอมระเหยนะคะ เพราะเหล่านี้จะกระตุ้นให้เกิดการแพ้การระคายเคืองได้นะคะ อันที่ เก้า ค่ะ ก่อนที่เราจะใช้คู่กับ Retinol A นะคะ ให้ทดสอบการแพ้การระคายเคืองก่อน โดยทำแบบนี้ค่ะ ให้ทดสอบที่ท้องแขน หลังใบหู ลองทา Retinol A ไปก่อน พอทาเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งเอามอยเจอไรเซอร์ที่เราคิดว่าโอเคเนี่ยมาทาซ้ำแล้วลอง test ดูนะคะว่าผ่านไปแล้ว สิบ สิบห้า นาที สามสิบ นาที มีอาการผื่นคันไหมมีอาการแพ้ไหมถ้าโอเคก็ค่อยไปลงที่หน้าค่ะมอยเจอไรเซอร์ที่เราใช้อยู่เราจะต้องมาดูว่าควรจะใช้ยังไงคู่กับ Retinol นะคะเราจะใช้ Retinol ก่อนหรือว่าจะใช้มอยเจอไรเซอร์ก่อนก็ได้แต่ใส่แนะนำนะคะให้ลง Retinol ก่อนแล้วค่อยตามด้วยมอยเจอไรเซอร์เนื้อครีมอีกทีนึงนะคะจะส่งผลการทำงานได้ดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับสภาพผิวการรับ Retinol A ของแต่ละคนด้วยนะคะขอให้ทุกคนนะคะมีผิวเด็กผิวอ่อนเยาว์วัยแบบนี้นะคะลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะใส่เชื่อว่าผิวสวยอย่างแน่นอนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ให้กดติดตามนะคะกด subscribe ที่ช่องใส่ได้เลยนะคะใส่จะอัปเดตคลิปดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนนะคะหรือถ้าอยากติดตามเพิ่มเติมเข้าไปที่เพจทรายบ้านครีมได้เลยนะคะ